วันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคมของทุกปี ในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้านายชลินทองสุข รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยคณะข้าราชการจิตอาสาพระราชทาน และประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาชุมนุมพร้อมกันอย่างพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ล้วนมีจิตใจตั้งมั่นเพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้
ตรงนั้นจะมี การจัดเตรียมหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เขือแตง
แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หนอไม้ออกกันเนี่ย
ครับอันนี้นอนนะ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคได้แล้วไอ้บัวไอ้ดวงบัวให้นายเลย
รอดแน่นอนนะโตแล้วด้วยนะ
ครับผม เขาก็เมื่อวานไปหา
ท่านผู้อาวุโส
โอ้น้ำ สมบูรณ์มากวันนี้ปลูกไผ่ จิตอาสา ร่วมกันปรับพื้นที่ปูหญ้า ปรับพื้นที่ บริเวณ
ตอนนั้นเป็นสนาม
เราเป็นเขาควรไม่รู้เขาทำยังไง